สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งหนึ่งอ่าวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วไปผ่าฟันคุดไปเนาะในคลิปที่คลิปของเพิร์ดเนาะที่ผมอัดไว้แล้วบอกว่าเอ่ออาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมามันลงได้คลิปเดียวเพราะว่าผมอัดไว้แค่นั้นเลยนะครับ ก่อนไปผ่า วันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็มารีวิวในส่วนของเรือประจันบานพรีเมียม tier แปด อ่าเรือประจันบานพรีเมียม tier แปดของอังกฤษนะครับ ชื่อ Vanguard ลำนี้เป็นเรือประจันบานที่ไม่เหมือนกับสายวิจัยของเรือประจันบานอังกฤษนะครับ มันจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนเลยเนาะมันจะออกไปทางคล้ายๆ Warspite มากกว่านะครับลำนี้นะ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของข้อมูลเรือนะครับ ก็ Vanguard นะครับ ก็จะมีเลือดอยู่ที่ห้าหมื่นสามพันกับอีกหนึ่งร้อยนะครับ เกราะกัน accident นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า การต้านเอ่อการต้านโอกาสติดไฟและน้ำท่วมเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกราะกัน damage เนี่ยหรือกันพวกลูกกระสุนอะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับ แล้วก็เกราะกันตอร์ปิโดอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าห้า อันนี้คือผมอัพ skill แล้วอัพส่วนเสริมแล้วมันได้ค่าเท่านี้นะครับ แต่ค่าดิบผมไม่มั่นใจเนาะค่าดิบค่าค่าดิบไปลองหาดูได้นะครับ แต่ว่านี่เป็นค่าที่ผมอัพมาหมดแล้ว มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาความเร็วนะครับ ความเร็วเรือจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง น็อตเนาะแต่ถ้า ผมใส่ไอ้ supply ไว้อันหนึง มันจะทำให้ความเร็วเรือมันได้ สามสิบ นะครับ อ่า เวลาการหักเลี้ยวเต็มที่เนี่ย จะอยู่เออเวลาไม่ใช่การหักเลี้ยว เวลาการเร่งเครื่องเต็มที่จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง วินาทีนะครับ จากศูนย์ถึง ยี่สิบเก้า อ่ะ ยี่สิบสอง วิ อ่า การหักเลี้ยวอยู่ที่ ห้าจุดหก องศาต่อวินาทีนะครับ เวลาการหักเลี้ยวที่ เก้าจุดหกศูนย์ ซึ่งถ้าเทียบกับลำอื่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองเทียบก่อนนะ เรือประจันบาน tier แปดผมมีเยอะมากเลย มีอยู่นี่เท่าเนี้ย <laughs> นี่คือเรือประจันบานพรีเมียมผมมีอยู่เท่าเนี้ย tier แปดมันมีเยอะมากเลย ถ้าเทียบอ่ะ ถ้าเทียบเรือที่ค่อนข้างยาวพอๆกันคืออย่างขี้เอีย มันเลี้ยวเร็วกว่านะครับ มันเลี้ยวเร็วกว่าเยอะเลย ดูดิ เก้าจุดหก วินี่รอไป สิบแปด สิบแปด นะครับ แต่ถ้าถ้าเทียบกับโลมาอ่า โลมาก็ยังถือว่า เอ้ย มันก็ยังเลี้ยวเร็วกว่านะ หรือเทียบกับริเชอร์ลิวก็ยังเลี้ยวเร็วกว่านะครับ เลนินด้วย แล้วก็ในส่วนของอาราบามาด้วยนะครับ ก็ยังถือว่า เฮ้ย โอ้โห เวลาการหักเลี้ยวเร็วมาก นะครับ พูดง่ายๆก็คือลำเนี้ยมันคือ Warspite อัปเกรดขึ้นมา tier แปดนะครับ Warspite เป็นยังไง ไอ้นี่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิด Warspite ให้ดู Warspite ก็จะเลี้ยวเร็วเงี้ย นะครับ Warspite ก็จะเลี้ยวเร็วเงี้ย อ่า Warspite Warspite หักเร็ว Warspite การหักเร็วก็เร็วนะครับ เร็วอยู่ เร็วเหมือนกัน เนาะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ต้องห่วงเลย ไอ้นี่เร็วมากนะครับ ไอ้นี่เร็วมากเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเปิด ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค ต่อ ในส่วนของมา มาดูที่ปืนกันบ้างนะครับ ปืนเป็นปืนขนาด สามร้อยแปดสิบ เอ็ดมิลลิเมตร <laughs> มีเศษมีเศษเอ็ดหนึ่งนะครับ สามร้อยแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเนาะมีทั้งหมดสี่ป้อมนะครับป้อมละสองกระบอกนะครับอ่าที่เห็นในภาพนี้เลยเนาะ ต่อมาระยะยิงนะครับมาดูเรื่องเลยอ้าวไม่ไม่ใช่ระยะยิงการ reload reload อยู่ที่สิบเก้าวินะครับสิบเก้าวิก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับค่อนข้างไว อ่าระยะยิงอันนี้ระยะยิงผมไม่ได้ใส่ลำพังถาวรเนาะมันจะได้แค่ สิบสามจุดสามสี่ ซึ่งค่อนข้างสั้นนะครับค่อนข้างสั้นในบรรดา tier เดียวกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคือในบรรดา tier เดียวกันอ่ะมันค่อนข้างสั้นคืออย่างลำอื่นอ่ะมันล่อไปสิบสี่อ่าอาจจะมีขี้เอีย อาจจะพอๆกันอันนี้ผมไม่ได้ใส่ลำพังถาวรด้วยมันก็จะระยะยิงได้เท่านี้เลนิน อ่าริเชอร์ลิวยิงได้ไกลมากนะครับแล้วก็โลมาคือพูดง่ายๆคือระยะยิงอ่ะ มันสั้นสุดมันสั้นสุดนะครับ ในบรรดาที่ไม่ได้ติดลำพังถาวรเนาะมันสั้นสุดนะครับมันค่อนข้างสั้นสุดเลย อ่าต่อมาเป็นในส่วนของ damage เอช อี damage เอช อี อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ โอกาสติดไฟ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้มันติดไฟแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะคือถามว่ามันเยอะไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้เทียบกับเรืออ่ะไม่เอาเรือพรีเมียมก็ได้เอาเรือเอาเรือเอาเรือธรรมดาเลย อย่างบิสมาร์ค เก้าเปอร์ ไอ้ไอ้นี่สิบสามก็เออถ้าถ้าเทียบกับพวกเรือเยอรมันอาจจะเยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกับ ปืนที่เรือที่ขนาดปืนใกล้เคียงกันคืออย่างบิสมาร์คปืนขนาดใกล้เคียงแต่ว่า เอช อี มันไม่ได้แรงอยู่แล้วนะครับแต่เทียบอย่างริเชอร์ลิวโลมาเนี่ย โอกาสติดไฟของเรือมันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนมันยังมันน้อยมันยังน้อยกว่าเลนินเลย <laughs> เพราะเลนินอย่าอย่านับเลนินเลนินปืนใหญ่กว่านะครับต้องเทียบกับริเชอร์ลิว มันมันห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง นะ <laughs> ครับ หรือให้ไปเทียบกับ เนลสันที่เป็นเรืออังกฤษด้วยกันเองเนลสันปืนโตกว่าแต่โอกาสติดไฟยังสูงกว่าเลยหรือปืนที่เล็กกว่าอย่างดูออฟยอร์ก เปอร์เซ็นต์มันยังสูงกว่าเลยนะครับมันยังสูงมันยังสูงกว่าตัว Vanguard เลย Vanguard สิบสามเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Vanguard เป็นเรือที่ไม่ได้เหมาะใช้ เอช อี นะครับลำนี้ มันมันไม่ได้ติดไฟแรงแล้วก็ damage ไม่ได้เยอะนะครับ แต่จุดเด่นมันอยู่ที่ เอ พี เนี่ยแหละ เอ พี ลูกมันลูกละ damage พันหกนะครับพันหกถือว่าค่อนข้างเยอะ เยอะไหมถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะอยู่ โอเคถ้าเทียบแต่ถ้าเทียบกับเรือ tier เดียวกันอ่ะถือว่าไม่ได้เยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกับเรือประจันบานอังกฤษอ่ะถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะละพันหกเนี่ย แล้วก็ การหันป้อมปืนอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง องศาต่อวินาทีนะครับ ปืนรองเป็นปืนรองขนาดหนึ่งร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรจำนวนแปดป้อม สองกระบอกก็คือป้อมหนึ่งมีสองกระบอกนะครับมีข้างละสี่ป้อมนะครับอ่าดูจากด้านบนมันจะเป็นด้านข้างเนาะมันจะเป็นด้านข้าง นะครับโอเค กลับมาโอเค ต่อมามาดูในส่วนของ เอ เอ นะครับ เอ เอ ก็จะตัวไกลสองห้าห้าตัวใกล้สองห้าแปดนะครับก็ถือว่าไม่ได้แรงมาก ถ้าเทียบกับบิสมาร์กแล้ว ก็ ดีกว่าบิสมาร์กนิดนึงนะครับเทียบกับเรือที่ เอ เอ ใกล้ๆกันแต่อย่างคิอี อาราบามาเทียบไม่ได้นะครับไอ้นี่มันแรงมาก <laughs> เทียบไม่ได้หรือเทียบกับเลนินเลนิน เอ เอ ไม่ได้แรงมากก็ถือว่า Vanguard เอ เอ แรงกว่าเลนินแล้วก็บิสมาร์กนิดหน่อยนะครับแล้วก็แรงกว่าตัวสายวิจัยด้วยลำนี้นะครับ ค่าพางอยู่ที่ สิบจุดเก้าสอง ค่าพาง บี บี ช่างมันเถอะนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้ไม่ได้น้อยกว่านี้เท่าไหร่ ทีนี้มาดูในส่วนของส่วนเสริมกันบ้าง ตามนี้ส่วนเสริมผมแนะนำว่าผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่เรื่องหมุนป้อมนะครับหมุนไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะใส่อันแรกก็ได้ หรือจะใส่อันที่เพิ่มแม่นปืนหลักก็ได้นะครับ อันที่สอง อันที่สองผมแนะนำว่าให้ลดโอกาสติดไฟดีกว่านะครับ อันที่สาม ก็อันที่สอง อันที่สองเนี่ยอาจจะเอาอันแรกก็ได้นะครับ ใครอยากเอาอันแรกก็ได้เนาะ หรืออยากเป็นสาย drift อยากเลี้ยวเร็วขึ้น มันเร็วอยู่แล้วอยากเลี้ยวขึ้นไปอีก อันนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาอันที่สาม อันที่สามผมแนะนำอันนี้เลยนะครับ หรือใครอยากอ่ะใครอยากสาย drift อีกอะ <laughs> สาย drift ก็เอาอันนี้เข้าไปนะครับเอาให้มันเร็วไปเลย แต่จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำหรอกเรื่องเลี้ยวสำหรับ บี บี อ่ะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นอันนี้เถอะนะครับ ดีสุดนะสำหรับลำนี้นะครับ ต่อมาผู้การ ผู้การผมก็เป็นผู้การคนเดิม <laughs> น่าจะคนเดิม น่าจะเป็นคนเดิม ผมไม่มั่นใจว่าเอ่อผู้การเนลสันกับผู้การเนี่ยของที่ติดกับไลออนอ่ะหรือของ Vanguard ที่ใช้อยู่ตอนนี้คนเดียวกันหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ โอเค แต่น่าแต่น่าจะคนเดียวกัน อัพอย่างนี้เลยนะครับ อัพอย่างนี้เลย ถึงแถวเก้านะครับ ถึงแถวเก้าอย่างนี้เลย แถวสิบมามาต่อแถวที่เหลือดีกว่า แถวสิบแถวสิบเนี่ย จะเอาอันแรกนะครับ เน้นอันแรกเลย แถวสิบเอ็ดแถวสิบเอ็ดเนี่ย แถวสิบเอ็ดเนี่ย เน้นอันที่สามนะครับเน้นอันที่สามไปเลย แถวสิบสองแถวสิบสองเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาอันสุดท้ายนะครับอ้อใครชวน อาจจะมีต่างนิดนึงนะครับ อาจจะมีต่างนิดนึงในแถวที่เอ่อหกหกเอาอันสองก็ได้นะครับหกจะเอาอันที่สองก็ได้นะครับ แถวที่สองจะเอาอันที่สองก็ได้เหมือนกันทำไมนะเหรออ่าโอเคทำไม ผมจะให้ดูในส่วนของ skill เรือ skill เรือมีอย่างนี้ skill เรือมีโซน่าอ่าโซน่าขั้นหนึ่งนะครับจำนวนสามอัน แล้วก็เพิ่มความแม่นยำปืนหลักขั้นสองอีกสามอัน คือพูดง่ายๆคือมันเป็นเรือประจำบานที่ตลกมาก คือเรือประจำบานอังกฤษลำอื่นไม่มีโซน่าแต่ลำนี้มีโซน่าให้นะครับ อ่าอันนี้เป็นข้อที่ตลกมากเลยเนาะมันเลยกลายเป็นเรือที่เฮ้ยทำไมมันเป็นเรือประจำบานที่มีโซน่าเหมือนเรือประจำบานเยอรมัน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นลำนี้คือจะมีโซน่าให้นั่นเองนะครับ skill เรือ โอเค ข้อมูลของเรือก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสไตล์การเล่นนั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเล่นกันยังไงเนาะลำนี้สำหรับลำนี้คือผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมไม่ได้ซื้อมา คือมันมันมีแคมเปญมันมีแคมเปญเดี๋ยวผมแปะไว้หน้าคลิปตอนนี้แหละ คือมันเป็นแคมเปญเอ่อไม่รู้แคมเปญวันอะไรอ่ะ แต่แต่ผมไปร่วมแคมเปญนั้นอ่ะในเพจ World Warship Blitz ที่เป็นเพจ Official นะครับ ไม่ใช่เพจเพจเพจไม่ใช่เพจเออขอไป ไม่ใช่เพจแปลภาษาไทย ไม่ใช่เพจแปลภาษาไทยนะครับ เป็นเพจหลักเลยแล้วทีเนี้ยเขาก็ให้ส่งแค่ชื่อ ไอ ดี ไปแล้วปรากฏว่าเขาสุ่มสามสามคนได้ปรากฏผมก็เอ๊ะทำไมวันต่อมาทำไมมันมาแท็กผมอ๋อแล้วผมทักมาผมก็อ๋อผมได้เรือ <laughs> ก็คือผมอยู่ดีผมก็ได้ลำนี้มาโดยงงๆนะครับ คือไม่ได้ทำอะไรเลย คือไปแค่เข้าร่วมแคมเปญกับเขาไปโพสต์ใต้คอมเมนต์เฉยๆก็ได้มานะครับลำนี้เพราะลำนี้ก็คือเป็นเรือที่ผมไม่เสียตังค์นะครับลำนี้ไม่เสียตังค์ป่ะไปดูดีกว่านะครับ ว่าลำนี้เล่นกันยังไงเนาะ โอเคนะครับ ก็ตาเดียวเนาะ <laughs> อัดอัดตาเดียวพอนะครับ เพราะว่าพอดีว่าจะให้คลิปมันสั้นลงด้วยเนาะ ก็เราก็มาอยู่กับ Vanguard นะครับ <laughs> อ่าหรือ Vanguard เนาะ ลำนี้ผมได้มาฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์เนาะ <laughs> เออลำนี้ไม่ได้เสียตังค์ ไม่ได้เสียตังค์ซื้อเลยสักบาท โอเคป่าโอ้ map ใหม่ครับ โอเค เปลี่ยนเป็น เอ พี นะครับ หลักๆเรามีใช้ เอ พี ได้ เนาะ เรือเป็นเรือประจันบานอังกฤษอีกลำหนึ่งที่ใช้ เอ พี ได้นะครับ
Capture Area A.
แต่มันจะห้าสิบห้าสิบ บางทียิงไป มันก็ไม่ซีให้ <laughs> นะครับ ยิงไปมันก็ไม่ซีให้ ผมบางทีเราไปเราแม่นเชียวซีแหลกเลยนะครับ ลำนี้ เอ พี ก็ถือว่า พอพึ่งพาได้นะครับ แต่มันไม่ได้ว้าวเท่าบอลต่อไปเนาะลำเนี้ย ส่วนฮูดนั้นผมยังไม่มีนะครับ ผมรอเปิดได้ฟรีเนี่ย แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ <laughs> ครับ โอเค เดี๋ยวจะ cap A ก่อน เอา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 มาฟิลเอามาฟิลชนเขา <laughs> โอเค A กับ C เนาะ
Capture Area C.
ผมบอกให้ cap A กับ C หลักๆเวลาเล่นด่านสาม cap ผมจะ cap อย่างเงี้ย A กับ C ก่อน B เก็บสุดท้ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นขอบ เราถ้าเราได้ปีกสองข้างอ่ะ ตรงกลางไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงกลางเก็บเมื่อไหร่ก็ทัน ไม่รีบ เก็บตรงกลางก่อนคืออันตรายนะครับ <laughs> เก็บปีกทั้งสองปีกก่อน ดีที่สุดครับ โอเค ยังไม่เห็นเรือเลย เห็นแล้ว เห็นแล้ว คาเก โร่นะครับ
Our team captured the area.
เห็น แล้ว โอเค ผมไม่ได้โหลดเทคดีไว้ เลี้ยวหนีนะครับ มันเลี้ยว หนี
Our team captured the area.
ผมยิงชามาแถวแทน ช่วยเอามาฟิลนะครับ ช่วยเอามาฟิล โอ้ ไม่เห็น
Our team captured the area.
เอามาฟิลจอดเฉยๆเลยเหรอ
Enemy torpedoes spotted.
ทำไมจอดเฉยๆอะ
Precise aim activated.
โอเค สีแมปมันค่อนข้างที่จะมองยากนิดนึงครับ มองยากนิดนึง
Good job!
โอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆ คือมันมีดีๆอยู่ในแคป
Torpedoes! Enemy torpedoes spotted.
โอเค ผมจะไล่เอ ชามาเตลต่อนะครับ โอเค
We're under attack!
โอเค ตายละ ต่อมาปัญหาใหญ่ คือคังเงโร่อะยังอยู่ในแคปอ๋อโอเคนะคังเงโร่ออกไปละ ผมคิดว่ามันออกมันยังอยู่ ลำนี้ถือว่ากระสุนโหลดเร็วอยู่นะครับ โหลดเร็วอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วเท่าเยอรมันเนาะ เยอรมันดันเร็วกว่าหน่อย เยอรมันโหลดสิบเจ็ดอะรู้สึก แต่อันนี้โหลดสิบแปด
We hit the enemy!
โอเค ผมจะเริ่มหักเลี้ยวเรือเลี้ยว ข้อดีของลำนี้อีกอย่างคือ Vanguard เป็นเรือที่ ค่อนข้างเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดอะมันสามสิบ สามสิบนิดๆอะเออ มันเร็วมากแล้ว แล้วเรือมันดันมีโซน่าอันนี้แหละคือความแปลกของเรือประจันบานอังกฤษ คือเรือประจันบานอังกฤษลำอื่นอะมันไม่มีโซน่า มีเนี่ย มี <laughs> มันจะมันจะพิลึกนิดนึงนะครับไอ้ลำเนี้ย
Target hit!
โอเค บิสมาร์กเดี๋ยวผมเก็บ บิสมาร์กก่อน
Team captured the area.
ผมจะ slow เรือลง ครับ บิสมาร์กเวลาเจอก็โหลด เอ พี ปกตินะครับมันยิงเข้าแหละแต่ว่ามันต้องได้มุม มันต้องได้มุม โอเคเสียสามลำเลย <laughs> นะครับเสียสามลำแล้วผมผมเริ่มใจแป้วแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะให้น้องเคลเก็บบิสมาร์กแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปเก็บไอริเชลิวครับ ริเชลิวหนี ผมเชื่อว่ามันเก็บบิสมาร์กได้อ่าทีเนี้ยผมว่า ดีๆอ่ะมันอยู่มันอยู่ข้างหน้าแหละ เพราะเมื่อกี้เห็นแวบๆตัดตามไม่ทัน ข้อด้อยอีกอย่างของไอ้ลำนี้นะครับคือเรื่องมุมป้อมปืนอ่ะมันมีมุมบอด อย่างเงี้ยที่ผมจะผมจะผมจะยิงอ่ะมันต้องหัก หักอีกนิดอ่ะถึงจะยิงได้ นะครับอันนี้คือข้อด้อยของลำนี้เลยมันมันมันมีมุมมันมีมุมบอดอยู่นิด นึง
Team captured the area.
ผมจะไล่ริเชอร์ริวนิดเดียวแล้วเดี๋ยวผมไปไล่ไปไล่ตรงบีต่อ
Locked on.
ปืนมันค่อนข้างไม่ไม่ได้ไม่ได้แม่นมากเนาะมันพอพึ่งพาได้อะ มันไม่มันมันถือว่ามันไม่แม่นนะมันถือว่ามันไม่แม่นเท่าเท่าเรือ ประจันบานอังกฤษลำอื่นโอเคเดี๋ยวผมเปิดโซน่า โอ้โหแล้วมาเจอมันตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วมาเจอมาตรงนี้
Target penetrated. Torpedoes!
โอเคผมจะหักให้ตรงไว้ดันมาเจอมันตรงนี้ เลย
We're hit!
โหลดนานนะครับอีกพักหนึ่งอ่ะ กว่าโหลดเสร็จ
Nice shot! Enemy ship destroyed.
โอเคปัญหาใหญ่มาละ <laughs> มาอีกแล้ว อ่าต้องสลับเป็น A S E ปัญหาคือป้อมไม่หมุนนะครับ <laughs> ป้อมไม่หมุน โอ้หน้าหลังเลยโอเคจบละนะครับจบละ รอดได้นี่เก่งมากเลยจริงๆ
Enemy torpedo spotted. We hit the enemy.
โอ้ยังรอดยังรอด
The situation is under control.
We're hit! Destroyed an enemy ship.
โอ้หนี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  เดี๋ยวผมใช้ภูเขาบัง
Our team is about to win.
เดี๋ยวผมให้ภูเขาบังเดี๋ยวเดี๋ยวผมฮิวกันผมฮิวกันผมฮิวกัน ต้องให้เพื่อนช่วยตอบดิชลิวนะครับ ฮิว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 
Precise aim activated.
โอ้ยยิงสองป้อมหน้าก็ได้ สามสิบวิ ไม่ทันแต่ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะครับไม่ไม่ไหวละมันมันยื้อไม่ได้อ่ะมันไม่มีคนยื้อให้นะครับมันไม่มีคนยื้อให้ โอเคน่าจะชนะอยู่นะครับโอเคก็ลำนี้มันก็จะประมาณเนี้ยคือข้อดีของมันอ่ะคือปืนมันค่อนข้างแม่นนะแต่ว่า damage ก็อาจจะพึ่งพาได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับห้าสิบห้าสิบเอาเนี้ยโอเคมันจะห้าสิบห้าสิบนะครับมันจะห้าสิบ เอช อี ใช้ได้แต่มันไม่ได้ติดไฟแรงนะครับ โอเค เล่นลำบากนิดนึงนะครับลำบากนิดนึงสกอร์อาจจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูสกอร์ไม่น่าสวย เพราะว่ามันมันคับขันเลยล่ะเมื่อกี้มันคับขันพอสมควรเลยเพราะว่าเรือมันมาเยอะนะครับ น่าจะเกือบที่โหล่เลยมั้ง โอ้ได้เยอะอยู่ที่ที่สองนะครับโอเคก็ที่สองก็ยังก็ยังโอเคนะครับที่สองก็ยังโอเคก็โดยรวมแล้วลำนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า Vanguard Vanguard เนี่ยโดยรวมแล้วก็จุดเด่นอ่ะมันจะอยู่เรื่อง เอ พี นะครับเรื่อง เอ พี เนี่ยจะค่อนข้าง ถือว่าโอเคอ่ะถือว่าโอเคกว่าสายวิจัยนะครับคือมันก็ damage สูงนะครับ แต่ข้อด้อยของมันอ่ะคือ เอช อี อ่ะแทนที่มันจะแรงเหมือนสายวิจัยอ่ะมันไม่แรงนะครับมันมันกลาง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 ๆนะครับกลางๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรือค่อนข้างยาวนะครับ <laughs> ยาวยาวกว่าตัวสายวิจัยเยอะเลยลำนี้เนาะแต่มันได้จุดเด่นก็คือเรื่องโซน่านี่แหละเนาะสำหรับลำนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวในส่วนของ Vanguard นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงในส่วนของช่องทางการบริจาคนะครับก็คือเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ อ่าเดี๋ยวจะขึ้นเลขให้ไว้บนหน้าจอนะครับอ่าแล้วอย่าลืมนะครับช่วยกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้เราช่องมีรายได้นะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปผมนะครับสวัสดีครับ